วันนี้นะทุกคนเราทำ challenge กันด้วย โอเคนั่นแหละดึงเลย
ที่ไหน นี่เหรอ โอ๊ย
โอ้โหกินอร่อยมากคนนี้
อันนี้อร่อยจริงไม่ให้ของพี่บอลแน่นอน
สวัสดีครับอยู่กับบอลในรายการอร่อยบอกต่อนะครับ
วันนี้ไปไหนครับ
ไปตลาดครับตะโกนทำไมเนี่ยอยู่ใกล้ๆงงเลย <coughs> วันนี้ไปตลาดครับทุกคน
จะไปซื้ออะไรวะวันนี้
จะไปซื้อไก่ มาทำอาหารอีกแล้วครับ
เข้าครัวอีกแล้วเหรอ
เข้าครัวอีกแล้วเดี๋ยวเราว้าไปเจอกันที่ตลาดเลยแล้วกันทำเมนูอะไรรอติดตามดูนะครับทุกคน ตอนนี้บอลอยู่ที่ตลาดสามย่านแล้วครับเดี๋ยวเราไปซื้อไก่แล้วก็มีกระเทียมซื้อแค่นี้พอละฮะ
แค่นี้เหรอ
แค่นี้ครับ
เมนูอะไรวะ
ตามบอลมาเลยครับไปครับ ไปครับกลับออฟฟิศได้มาแล้ว2อย่างถึงออฟฟิศแล้วเย้ได้ทำอาหารสักทีนะครับดูจากวัตถุดิบต่างๆแล้วพอจะเดาออกไหมฮะว่าวันนี้บอลจะทำอะไรนี่ไก่กระเทียมง่ายมากไก่ทอดซอสกาลิกนะฮะวันนี้นะทุกคนเราจะทำ
อ๋อ
challenge กันด้วยไม่ได้มาทำอาหารอย่างเดียวนะจะเรียกน้องๆทีมงานมาปิดตาแล้วก็ชิมไก่ทอดว่าไก่ทอดจานไหนคือจานที่บอลทำถ้าทายถูกมีของรางวัลด้วย
มีของรางวัลด้วย
ซึ่งพูดมาเยอะละเสียเวลาเดี๋ยวเปิดครัวเลยดีกว่าเปิดครัวบอนเน่
มั่นใจฮะ
โอ๊ย นี่ก็ไม่เคยเชื่อใจไงวันนี้เรามีตัวช่วยพิเศษครับทุกคน
อ๋อโห
ตัวช่วยของเราครับ หม้อทอดไร้น้ำมัน Gaabor รุ่น GA-M35A ครับ
อืมมีหน้าวันนี้มั่นใจ
ใช้ง่ายแล้วก็สะดวกสบายประหยัดเวลามาก เริ่มทำกันเลยไหม
อืม มา
ไป พร้อมครับหมักไก่ใส่เกลือและพริกไทยนะฮะไม่ต้องขยำแรงมากนะฮะ
เพราะ
เดี๋ยวไก่ช้ำ ขั้นตอนต่อไปนะฮะใส่แป้งครับไหนดูเป็นเชฟแป้งทอดกรอบครับใส่ลงไปสักประมาณ2ช้อนครึ่ง
แป้งอะไรครับ
ประมาณนี้ใส่น้ำเปล่าลงไปนะฮะน้ำสะอาด
มันดูทำง่ายนะ
ใช่ดิทำเองได้ที่บ้านบอลทำได้ทุกคนทำได้นี่ย้ำไว้เลยระหว่างที่เรารอหมักไก่นะฮะเรามาพูดถึงเจ้า Gaabor ตัวนี้กันนิดนึงครับเป็นไงดีไซน์สวยไหมพี่บอล
สวยมาก
เป็นแบบดำด้านแล้วก็ตัดกับสีส้มมันเท่มากเลยอะแบบเหมาะกับคนคูลๆเท่ๆอย่างเราตัวเล็กกระทัดรัดสามารถยกง่ายมากเพราะน้ำหนักมันไม่ได้หนักมากเนอะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันบ้างครับทุกคนนี่ตัวตะแกรงสามารถถอดแล้วเอาไปล้างทำความสะอาดง่ายมากและเขานะฮะก็เคลือบด้วย PTFE ครับทำให้เศษอาหารไม่ติดตะแกรงครับส่วนข้างบนนี้นะฮะสามารถปรับเวลาได้ครับแล้วก็มีบอกด้วยว่าแต่ละอย่างควรใช้เวลาเท่าไหร่ในอุณหภูมิ200องศาเท่ากันหมดเลยครับพร้อมแล้วมันกำลังได้ที่แล้วพอได้กลิ่นแบบพริกไทยมันกำลังหอมเลยเนี่ยเราก็ชุบแป้งตัวเดิมที่เราหมักเมื่อกี้กับน้ำนะฮะ และที่สำคัญนะทุกคนคือเวลาเราทอดน้ำมันอ่ะมันก็จะมีกลิ่นติดตัวไปหมดเลยเนาะ
จริง เหม็นมาก
ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยทอดแล้วแบบไร้กลิ่น
อ๋อเหรอ
ทอดในบ้านได้วางตรงไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องวางที่ห้องครัว ใกล้แล้วฮะเดี๋ยวเรามาแอบดูกันนิดนึงดีกว่าทุกคนนี่
โอ้โห
กลับข้างเฮ้ยไม่ติดจริงด้วยดูดิ ไม่ติดเลย
ไม่ติดจริง
มันเหมือนรีดน้ำมันออกไปหมดเลยอะ
ใช่
ใช่ปะ เห็นแล้วน่าใช้ไหมนะทุกคน
อยากได้สักเครื่อง
ตอนนี้ครับ Gaabor เขามีโปร 12 12 ลดทั้งร้าน 75% เลย และนอกจากนี้นะครับผมเขายังมี voucher จากทางร้านกับ Shopee มูลค่ากว่า 1,800 บาทด้วย ที่ปังกว่านี้อีกนะฮะมี flash sale ด้วยครับทุกคนเที่ยงคืนถึงตี 2ถ้าใครสนใจนะฮะเดี๋ยวบอลทิ้งลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับอย่าลืมไปสั่งนะฮะดีจริงๆครับ โอ้โห น่ากินมาก เป็นไง
อุ้ยแบบไม่ต้องทอดแบบอมน้ำมันเนาะ
อุ้ยไง ไม่มีแทบไม่มีน้ำมันไม่ต้องสิ้นเปลืองกระดาษด้วย นี่ยังไม่เสร็จนะฮะต้องทำซอสต่อเดี๋ยวไปสับกระเทียมก่อน
อ๋อเหรอ
คือแต่ละคนน่ะชอบความแบบกรอบความสุกที่ไม่เท่ากันเฮ้ยยังไงก็ต้องสุกอยู่แล้วเพราะว่าเจ้าตัว Gaabor เนี่ยเขามี Cyclone Air ที่ทำให้สุกแบบ360องศาอยู่แล้ว
อื
ซึ่งแบบไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องที่จะแบบกินอาหารแบบไม่สุกไม่ต้องเป็นห่วงขั้นตอนต่อไปนะฮะบอลจะมาทำซอส
ม
garlic นะฮะ ไฟที่ใช้ก็จะใช้ประมาณไฟอ่อนครับ เดี๋ยวรอร้อนแล้วก็ใส่ของเหลวทั้งหมดลงไปครับ ต้องคนตลอดนะเดี๋ยวมันไหม้ อย่าลืมนะฮะคนตลอดนะครับผม แล้วก็คนวนทางเดียวด้วย ต่อไปใส่กระเทียมครับ คนไปเรื่อยๆเคี่ยวไปสักพักหนึ่งนะฮะให้มันแบบหนืดตัวนิดนึงจะได้เป็นซอสละ
หอมนะ
ใช่ไหมดีอยู่นะเนี่ยทำง่ายมากเลยอะสามารถทำแบบกินเองได้ที่บ้านเลยเนาะมีแค่แบบหม้อทอดและมันหม้อเดียวก็คือ ชิล เสร็จแล้วครับซอส garlic ของเราเดี๋ยวเราเอาไก่ทอดของเราลงไปชุบเลย
โอ้ไก่กรอบมาก
ใช่ ดังกรุบกรุบกรุบเลยไหม น่ากินมาก
อืมหอมมาก
หลังจากนั้นนะฮะ เราก็นำกระเทียมเจียวของเรานะฮะโรยลงไปเลยครับ ต้องมีแสงแล้วนะตอนนี้
ว้าว
เรามาชิมฝีมือตัวเองดีกว่าครับทุกคน อร่อยมากอะทุกคนไม่ได้เวอร์นะคือรสชาติมันแบบหอม garlic แล้วแบบมันไม่มีน้ำมันอมอยู่ข้างในเลยอ่ะ คือเนื้อข้างในอ่ะมันแบบแห้งแล้วก็หนังกรอบให้ความแบบฉ่ำซอสอ่ะถ้าสมมุติแบบเปรียบเทียบกับน้ำมันอ่ะน้ำมันอ่ะมันจะแบบฉ่ำอยู่ข้างในอ่ะ ตัวซอสที่บอลทำอ่ะมันแบบลงตัวจริงๆมันหวานหวานเค็มๆกำลังดีแล้วแบบกระเทียมที่ทอดกรอบอ่ะคือ
คือมันดีฮะ
perfect มากมันแบบ อร่อยอ่ะ นี่เลย
กรอบมาก
สุก
อืม
ดี
ดีฮะ
ดูดหมด
วันนี้มี challenge นะ
เออใช่กินเกือบลืมไปเลยอ่ะคือวันนี้นะฮะเรามี challenge ปิดตาแล้วทายว่าไก่ทอดอันไหนนะครับผมฝีมือบอนเน่นะฮะใครทายถูกรับไปเลยครับนี่หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับผม Gaabor รุ่น GA-M35A ครับ
ให้เลยเหรอ
แจกไปเลย1เครื่องไม่ใช่เครื่องนี้นะเครื่องใหม่จ้า
เครื่องใหม่เลยเหรอ
เครื่องใหม่เลยจ้า
โอ้โห ไป challenge ดีกว่าไม่งั้นไม่หยุด
เดี๋ยวเราเปิดตัวผู้เข้าแข่งขันเลยครับผม3คนนะฮะนี่นะครับมี เชนหญิงแล้วก็ดุยนะครับผม 3 คน
โอ้ยสดใสมาก
คือวันนี้ เราจะมาทำ challenge กันฮะทุกคน
ใช่เลยแหละจ๊ะ
คือเดี๋ยวจะให้ปิดตาแล้วชิมไก่3จานว่า
ปิดตา
ใช่ปิดตา
ปิดตา
ปิดตา
กูปัดขนตามาค่ะปิดตา
ฟังต่อฮะปิดตาแล้วชิมว่าไก่จานไหนของบอลก็คืออันไหนที่บอลเน่ทำใครชนะนะฮะรับไปเลย Gaabor หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับผมรุ่น GA-M35A นี่ใครเริ่มก่อนใครอยากเริ่มก่อน
ใครเริ่มก่อนคนแรก
โอไหนออก
โอ้น้อยออก
ว้าว
นิดนึงนะวันนี้น้อยออกทำไม
อ๋อโชคดี
อยากเล่นด้วยไงอยาก
เอา เอ้ยเล่นก่อนเลยหนูว่าหนู
ชุบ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 
โอ้โหต่อไปค้อนอ๋อ
ดูคนสองเหรอ
ใช่
ใช่
อ่ะน้องหญิงก่อนออกมาก่อน
คนสุดท้ายคน
ออก
ค่ะ
สุดท้าย
ไปออกไปคนที่เล่นคนแรกออกไปข้างนอกเลยนะห้ามแอบดูมี2แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ดังอยู่แล้วที่คุ้นเคยชิมก่อนเลยอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อย่ากินผมนะ
สร้าง moment ไม่หยุด อร่อยดีแต่ว่า
คิดว่าใช่ไหม
อ่ะชิมอันที่2ถ้ายังไม่แน่ใจ
เฮ้ยอันนี้อร่อยอ่ะ
เวอร์อีกแล้ว
อันนี้อร่อยจริง ไม่ให้ของพี่บอลแน่นอน
อร่อยเกินใช่ไหม
เป็นไงอธิบายรสชาติหน่อยมันเป็นไงมันแบบแตกต่างจากอันเมื่อกี้ยังไงบ้าง
อันนี้อร่อยกว่าเพราะว่ามันแบบว่ามีรส เค็มๆหน่อยนึง
แล้วเมื่อกี้ไม่เค็มเหรอ
ไม่ค่อย
อ๋อโอเคชิมชิ้นที่3สิ เป็นไงอร่อยปะ คือทุกอันอะ base garlic หมดเลยทายถูกได้เครื่องทายผิดอดกลับบ้านไปเดี๋ยวแถมไก่ให้2ชิ้น
หนูว่าของพี่บอลน่ะอันที่หนึ่งเพราะว่าไม่พูดดีกว่าอันที่หนึ่งนะ
อันที่หนึ่งนะ
ใช่อันที่หนึ่งของพี่บอล
confirm
แน่นอน
คือคำตอบสุดท้าย
คำตอบสุดท้าย
แต่ที่ยกเนี่ยคืออันที่สาม
ไม่ <laughs> เป็นไรมันอร่อย
อ่ะเปิดตานะ
แล้วนี่หนูกินอันไหนน่ะ
อันที่สาม หนึ่งสองสามนี่
<laughs> แล้วไหนของพี่บอล อันนี้เหรอ
นี่
ใครก็อดได้เครื่อง
ไอ้ได้ไก่สองชิ้น
เดี๋ยวไปเบิกตัวอีก2คนเลยว่ะเมื่อกี้ที่ฉุบกันอ่ะช่างมันไม่เป็นไรเพราะว่าให้มันทายกันแบบงงๆไปเลย
อ่า สองคนชนกันเลย
เพราะว่าแบบจะได้ท้าทายหน่อยเบิกตัวดุยกับเชน
มา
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 มาแล้ว
แล้ว
โหแล้วประเด็นคือ2คนนี้แม่ง
สูง
คือเป็นหลุมเป็นหลุมตรงกลางใส่เองแล้วกันนะเริ่มจากกลางก่อนแล้วกันอันกลางนี่
อุ้ย
กลาง
ตื่นเต้นน่ะ
นี่กลาง
มันเหนียวเหนียว
ไหนไหนอ่ะ
คนละชิ้น
อ่ะ
นี่ชิ้นนี้ชิ้นนี้โอเคนั่นแหละดึงเลย
ไหน ที่ไหน นี่เหรอ โอ๊ย เลิกแกล้งค่ะ
อ่ะเอาไปเอาไป
ชิมเป็นไงอธิบายรสชาติด้วยเป็นไงแบบความ garlic
อืม
ดีไหม
ดี
บอนเน่ทำแบบนี้ได้ไหม
ไม่น่ารอด
ไม่น่ารอดอย่างอันนี้เหมือนรสชาติที่เราคุ้นเคย
ชื่อร้านขึ้นต้นด้วยตัว
ยังไงอ่ะ บีบอย
บีบอยนะโอเค ซ้ายสุดซ้ายสุด โอ้โหกินอร่อยมากคนนี้
เฮ้ย
แตกต่างไหมจากอันแรกแตกต่างไง
แตกต่าง
ต่าง
แตกต่างไง
รสชาติอันแรกมันจัดจ้านกว่า
นิดนึง อันแรกเนี่ยหนังเขาจะมีความแอบหนากว่านิดนึง
แอบนะ
อันนี้จะเป็นบางกรอบ
แล้วอันนี้แบบแบรนด์อะไรแบรนด์อะไรมี3แบรนด์มี B มี C มี G
กูคิดว่ารายการข่าวอยู่หรอ
สุดท้ายแล้วทายกัน
อือหือ
กินแบบ เป็นไงเป็นไงอันนี้
อันนี้กระเทยเยอะมาก
กระเทียม
กระเทียมเยอะมาก
อืม
บอนเน่แข่งกับเขาด้วยเหรอครับ
ไม่ฮะหิว ให้ใครทายก่อนดี
อ่ะโดยท้ายก่อนเลย
อยู่ทายก่อน
หรือว่าอันกลางมั้ง
มันอร่อยเลยใช่ไหม
อืมมันอร่อยเลยแต่ไม่น่าทำอร่อยนะแต่อร่อยได้ไงก็ไม่รู้
อ่ะแล้วน้องเชน
หนูมั่นใจ ว่าเป็นอันที่สาม
ก็คืออันที่มี
กระเทยเยอะๆอะ
ที่มีกระเทียม ที่มีกระเทียมเยอะๆกระเทียมค่ะ
โอเค
เปิดตาได้ครับ
เปิด
ไหนสรุปว่าอันไหนของพี่บอล
อันนี้ฮะของบอล ตบมือถูกใช่
บอลดูถูกดิ
นี่เชนเป็นคนทายถูกคนเดียวนะฮะหญิงกับดุยทายผิดก็รับไปเลยครับผมกับบอลครับเครื่องทอดไร้น้ำมันรุ่น GA M35A ครับเป็นไงความแบบ high-end สวยไหม
ดูพรีเมียมนะ
ดูพรีเมียมแล้วก็ถึก
เอาไปตั้งเก๋ๆในห้องก็คือเลิศมาก
ใช่ถึกทนข้อสำคัญไม่มีกลิ่นด้วยเชน
อ๋อเลิศ
ก็คือเชนทำไปอาบน้ำไปได้ทำไปนอนไปได้นอนไปสักครึ่งชั่วโมงอยากกินไก่ทอดอะไร
หรอ
อ่ะมันเนียนนะ
อย่างงี้ อะไรเนียนสองเหรอไม่ได้
อ๋อไม่ได้หรอ
อ๋อจะวัดว่าของมีจริงหรือเปล่า
ก็ ชั่งน้ำหนักไง
มีจริงๆ เดี๋ยวให้เปิดเลยเดี๋ยวให้เปิดตอนนี้เลย
มีจริงๆใช่ไหม อ๋อหรอเอามาสิ
ได้มาดิ
คือถ้ามันไม่
อย่างที่บอกอ่ะ คือมันประหยัดเวลามากแล้วก็ใช้ง่าย
อ่า อ่า
แล้วก็ทนด้วย
เป็นไร
อยากได้อะ
อยากได้เหรอจ๊ะ อุ้ยเธอเครื่องใหม่คือแบบดีมากเลยอ่ะเนี่ย
เป็นอะไรเหรอ
เป็นไง วางเป็น prop ก็สวยละ
สวย
เออ
วางในห้องเก๋ๆก็ได้เลิศมาก
ใช่
แล้วถ้าน้องหญิงอยากได้ทำไง
อ้อนวอนสิ
โหชนี้มี
ไม่ต้องไปถึงนั่นหญิง 12 12 นี้ท่องนะ ท่องในหัวเลย 12 12 นี้มีโปร ทั้งร้านลดสูงสุด 75%แถมมี
ว้าว
flash sale ด้วย แล้วก็มี voucher มีอะไรเต็มไปหมด รอติดตามได้เลย เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง ราคาดีชัวร์ๆแล้วเจอกันคลิปหน้าฮะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะฮะ ฝากหน่อยเชน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ และกด Subscribe ให้เพจ eatguide ของเราด้วยนะจ๊ะ ไปละบ๊ายบายทุกคน ขอไปนอนกอดเครื่องนี้ก่อนนะ
เออ